คืออะไรคนอาจจะงงว่าแล้ว Probiotic บนผิวเนี่ยมันอยู่ยังไงบิ๊กมาทาครีมให้ดูหน่อยเลย Probiotic มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเรียกได้ว่ามัดแทบจะมัดมือแล้วกรอกใส่ปากให้อยู่แล้วอะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีแลคโตบาซิลลัสทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส niacinamide สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือใส่มาให้ใน grain ที่ร่างเอ่อผิวหนังของเราสามารถเอาไปใช้งานได้จริง ตอนนี้ได้ยินแบบทุกวันเลยพี่ Probiotic กิน Probiotic ดีอย่างนั้นเป็นโควิดแล้วต้องกิน Probiotic Probiotic สำคัญทั้งข้างในกินนะคะแล้วก็ทาด้านนอกถ้าทำอย่างเงี้ยควบคู่กันไปนะบอกเลยสุขภาพดีทั้งข้างนอกและข้างในอืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว แต่ว่าในช่วงของการพูดคุยเรื่องของสุขภาพกันหน่อยดีกว่าค่ะ คือเอาจริงๆ ขวัญนะไม่ได้เรียนสุขภาพมานะ จบนิเทศ เรียน จบนิเทศนะคะเอ่อเป็นพิธีกรใดๆ แต่ในส่วนของสุขภาพเนี่ยมันเกิดจากความชอบของเรา มันเกิดจากความแบบรักตัวเองของเรา ก็เลยมีความเสาะหาในการอ่านเอยหนึ่ง ฉันก็จะซื้อหนังสือเยอะแยะมากมายมากมาอ่านเพื่อให้แบบว่าเสริมสร้างความรู้แล้วก็ฟังอินเทอร์เน็ต ฟังคุณหมอฟังอะไรต่างๆนานาเพื่อให้เราอะรู้ว่าระบบร่างกายของเราไม่ว่าจะทั้งข้างในและข้างนอกอะเขาต้องการอะไรวะนึกออกปะคือบางทีอย่างที่ขวัญพูดไปแบบหลายๆคลิปว่าเฮ้ยบางคนอาจจะถูกกับการทานแป้งบางคนอาจจะฉันอาจจะถูกกับการทานผลไม้หรือบางคนอาจจะแบบว่าเอ่อผิวถูกสภาพกับโลชั่นตัวนี้เอ่อผิวไม่ถูกสภาพกับโลชั่นแบบออยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมีหลากหลายมากๆมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยโอเคก็นั่นแหละค่ะล่ายาวมาก็คืออยากจะบอกว่าขวัญแค่รักตัวเองเริ่มต้นจากการรักตัวเองอยากให้ตัวเองเป็นแบบนี้อยากให้ตัวเองแบบดูดีในแบบนี้เราก็หาอะไรสรรหาหาความรู้มาประดับปรับเปลี่ยนให้มันแบบเออออกมาในทางที่เราทำได้มากที่สุดเออประมาณนั้นแล้วพอมันดีมัน work ก็มาแชร์บอกต่อทุกคนแบบนี้แหละก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยละกันเพราะว่าใช้อะไรดีฉันก็แบบแชร์หมดว่าจะเป็นทุกช่องทางของฉันคือถ้าอันไหนมันมันปากสนุกมากก็จะเอา YouTube เลยแต่ถ้าแบบทั่วๆไปแบบหวีดมากเวลาเดินไปไหนเราเจอก็คือ story ใดๆนะคะทุกคนไปตามได้ทุกช่องทางของขวัญเลยเนาะโอเคมาค่ะวันนี้นะคะจุดเป้าหมายแรกจุดเป้าหมายหลักหัวใจของเราที่จะมาพูดถึงกันก็จะเป็นในเรื่องของ Probiotic ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบคุ้นหูมากๆตอนนี้ได้ยินแบบทุกวันเลยพี่ Probiotic กิน Probiotic ดีอย่างนั้นเป็นโควิดแล้วต้องกิน Probiotic เอ่ออยากจะลำไส้ดีก็ต้องกิน Probiotic Probiotic อันนี้มีอยู่ใน Probiotic คือ Probiotic มันเยอะแยะมากมายมากๆจนแบบเฮ้ยเอาจริงมันช่วยเรื่องอะไรวะคือถ้าคนที่ติดตามขวัญนะคะก็จะรู้ว่าขวัญเป็นสายแบบ healthy สายสุขภาพสายแบบใดๆก็จะพูดถึง Probiotic อยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็คือพูดมานานมากๆแล้วว่า Probiotic มันดีกับลำไส้ของเรายังไงและระบบขับถ่ายมันดียังไง ลำไส้ของเรามันดีแล้วมันส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญจะแบบแนะนำอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการกินคอมบูชาการกิน apple cider หรือตอนนี้คือ เขาเรียกได้ว่ามัดแทบจะมัดมือแล้วกรอกใส่ปากให้อยู่แล้วอะสำหรับแบบ Probiotic อะอืมคือแบบเยอะมากหลากหลายแบรนด์เลยเนาะซึ่งวันนี้นะคะขวัญก็เลยอยากจะมาอธิบายนิดนึงว่าเจ้า Probiotic เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันช่วยอะไรมันมีที่ไหนมัน มันทำไมต้องดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอืม คือจริงๆถ้าย้อนกลับไปนะสมัยก่อนถ้าเราพูดคำว่าแลคโตบาซิลัส นึกออกว่าทุกคนจะนึกขึ้นมาว่า มันคือนมเปรี้ยวมันคือนมเปรี้ยวค่ะพี่แลคโตบาซิลัสอย่าเถียงหนูมันอยู่ในยาคูเดี๋ยวว่าใช่นั่นแหละค่ะคือ Probiotic ซึ่ง Probiotic มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆแบบบางแบรนด์อาจจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ฉันใส่มาสิบสายพันธุ์อันนี้ฉันใส่มาสามสายพันธุ์อันนี้ฉันใส่มาโอ้โหแบบหลากหลายสายพันธุ์คือมันแบบมันเยอะมากๆซึ่งเหมือนเอาง่ายๆนะสมมุติว่าเรากินเข้าไปเนี่ยในท้องของเราในอันนี้ขวัญพูดในเชิงการการทานนะคะการแบบรับประทานเข้าไปด้านในสมมุติว่าด้านในของเราเนี่ยจะเป็นห้องห้องนึงเลยนะเป็นห้องเรียนเลยก็ได้อะฉันก็จะมีเพื่อนหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชื่อแบบ Probiotic หลากหลายสายพันธุ์นึกออกไหมเนี่ยแล้วเวลาที่เรากินตัว Probiotic เข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปแบบสมมุติว่าเพื่อนคนที่หนึ่งของฉันดันสอบตกอ่ะอันนี้คืออธิบายให้เห็นภาพแบบง่ายๆนะสมมติว่าในห้องมีหลายคนมากแต่เพื่อนคนที่หนึ่งน่ะดันสอบตกเราก็แบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย fail มากเลยห่อเหี่ยวแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้เหมือนคนที่สองอะไรเงี้ย Probiotic พอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะไปช่วยแบบเติมให้คนที่หนึ่งเนี่ยฟูกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนึกภาพออกปะนึกภาพออกไหมคือมันเป็นเหมือนการแบบส่งเสริมให้แบบเซลล์ของแต่ละตัวเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยนำ Probiotic เนี่ยมาเล่นในเรื่องของการแบบเติมสารแบบสิ่งดีๆให้ลำไส้ของเราแล้วพอลำไส้เราดีมันก็จะส่งผลให้โอเคหนึ่งขับถ่ายดีช่วยย่อยอาหารบางตัวก็จะช่วยในเรื่องของผิวบางตัวก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันหลากหลายมากมันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะกินของแบรนด์นี้แบรนด์นี้เขาอาจจะเด่นในเรื่องของการดูแลในเรื่องสิวฉันจะกินของแบรนด์นี้แบรนด์นี้อาจจะเก่งในเรื่องของการดูแลลำไส้นึกออกไหมคือแต่ละตัวมันแตกต่างกันไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วสำคัญอืมที่ขวัญพูดมาทั้งหมดเนี่ย Probiotic สำคัญกับร่างกายของเราจริงๆขวัญเน้นย้ำเลยว่าคือขวัญก็รู้สึกดีใจนะที่ทุกวันนี้คนแบบคือเราเป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆอะแต่เรารู้สึกดีใจมากกับการที่คนเริ่มหันมาทาน Probiotic มากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะกิน apple cider กันกิน coconut cider กันซึ่งขวัญเข้าใจเขามันกินยากขวัญพยายามย้ำทุกคลิปเลยว่ามันแบบเฮ้ยการดูแลสุขภาพของเราถ้าเราจะกินอันเนี้ยมันกินยากมากแต่แบบประโยชน์มันเยอะมากๆอืมแต่พออันนี้มันมีทางเลือกมีรสชาติอะไรต่างๆนานาแต่ต้องดูด้วยนะเอารสชาติที่เขาแบบไม่ใส่น้ำตาลแบบก้อนกรวดมาหรืออะไรอย่างนี้นะทุกคนคือไม่หวานนะต้องไม่หวานต้องดูด้วยว่าเขาใส่เอ่อความหวานเนี่ยใส่อะไรมาซึ่งเอาจริงๆในท้องตลาดบ้านเราทุกวันนี้นะมันก็มีหลากหลายยี่ห้อมากก็ลองดูกันแต่วันนี้ขวัญก็มีหยิบยกมาแนะนำให้ด้วยอันนี้คือไม่ได้ขายของไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรทั้งนั้นกินเองวันนี้คือ no spon มาให้ความรู้ในเรื่องของ Probiotic ล้วนๆเลยคือ Probiotic อันนี้นะเป็นของน้าไทยค่ะ นี่ขวัญกินหมดไปหลายกล่องมากเพิ่งจะไม่มารู้จักกับแบรนด์นี้ไม่นานแต่แบบเฮ้ยหลงรักเวอร์คือเขาจะมาเป็นซองแบบนี้ค่ะซึ่งหนึ่งซองเขาเนี่ยจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าคีเฟอร์ซึ่งเนี่ยคีเฟอร์ก็เป็นหนึ่งใน Probiotic เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งคือแบบสายพันธุ์มันเยอะมากทุกคนแต่อันนี้คือกินง่ายมากเนี่ยเห็นไหมเขาจะเขียนไว้เลยว่าแลคโตบาซิลัสต่างๆนานาหลากหลายสายพันธุ์แลคโตบาซิลัสเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์อีกเออคือ Probiotic ก็มีแยกแบบตระกูลไปอีกอะคือมันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แต่ละยี่ห้อแต่ละอย่างก็อย่างที่ขวัญบอกว่าเขาดูแลไม่เหมือนกันเนาะอย่างตัวนี้เขาก็จะช่วยดูแลในเรื่องของระบบต่างๆในลำไส้ของเราแบบกินเข้าไปไม่ได้ถ่ายนะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Probiotic ไม่ใช่ไฟเบอร์ไฟเบอร์ดีท็อกกินแล้วล้างลำไส้แบบเบดีลีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือเป็นสายล้างลำไส้แต่ถ้า Probiotic อันเนี้ยคือเขาก็จะเป็นการเติมเติมเข้าไปว่าแต่ตอนเนี้ยเมดิลีนอ่ะขวัญก็ยังชอบอยู่นะก็จะมีตัวใหม่ที่เขาแบบพัดตัว Probiotic เข้าไปด้วยก็คือจะช่วยทั้งขับออกแล้วก็เติมวิตามิน Probiotic ดีๆให้กับลำไส้ซึ่งสูตรนั้นนะโอเคกินง่ายขึ้นเลยแต่ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่หนูไม่ได้อยากอื้อหนูแค่อยากเติมแบบทุกวันตื่นเช้ามาฉีกซองกรอกปากอะไรเบาๆแนะนำนะคะนะหาไทย work มากจริงๆหนึ่งซองเนี่ยขวัญทานเลยตอนเช้าช่วงเป็นโควิดเนี่ยขวัญกินสองซองเพราะว่าร่างกายมันต้องการการฟื้นฟูต้องการภูมิคุ้มกันที่มันดีมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวเนี้ยมันจะเข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยเนาะอันนี้แนะนำ Probiotic แต่อีกหนึ่งตัวที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินพรีไบโอติกบางคนก็จะได้ยินความ synbiotic อันนี้คือเมื่อกี้ Probiotic น่าจะเข้าใจกันแล้วนะว่าเขาคืออาหารแบบมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายของเราแล้วมันก็มีวันที่จะห่อลงเราก็เลยต้องเติมเขาเข้าไปเพื่อให้เขาอะฟูขึ้นมาแต่พรีไบโอติกเนี่ยเขาจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ช่วยของ Probiotic ละกันคือ Probiotic เข้าไปในร่างกายของเราแต่ถ้ามีพรีไบโอติกเข้าไปด้วยเนี่ย Probiotic จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นเหมือนกับว่าได้ไปเรียนกวดวิชา <laughs> นึกภาพออกไหมเหมือนเด็กคนนึงที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะแล้วก็พอได้ Probiotic เข้าไปแล้วดูแบบฉลาดขึ้นมานิดนึงแต่พอได้พรีไบโอติกเข้าไปขึ้นเหมือนได้ไปเรียนกวดวิชาเพิ่มอ่ะนึกออกไหมคือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพปะนั่นแหละค่ะมันก็เลยมีมันก็เลยมีสารพัดประโยชน์อะที่เกิดขึ้นแต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ Probiotic ก็คือการกินอย่างเดียวหรือเปล่ามันก็อาจจะอยู่แค่ลำไส้ของเราแล้วผลักออกมาอยู่ข้างนอกหรือเปล่าซึ่ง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 คืออะไรโอเคซึ่ง ซึ่งค่ะซึ่งมันก็คือเรื่องนั้นอย่างนั้นจริงๆแต่จริงๆแล้วนอกผิวหนังของเราเนี่ยก็มีจุลินทรีย์ที่ดีและก็ไม่ดีอยู่บนผิวหนังนะเขาเรียกว่า skin barrier ค่ะทุกคนค่ะคือผิวหนังของเราเนี่ยมันก็ต้องการ skin barrier ที่เป็นเกราะป้องกันผิวไม่ให้ซึมเข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็แบบเข้าไปในเซลล์ของเราอีกอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วด้านในเรากินดีแล้วด้านนอกเราก็ต้องดูแลให้ดีด้วยวันนี้นะคะขวัญก็มีหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือของขวัญเองนี่แหละเมื่อกี้เรากินเข้าไปข้างในใช่ป่ะแต่การทาข้างนอกก็คือขวัญแนะนำเป็นโลชั่นของขวัญนี่แหละ Glow Secret ตัวนี้นะคะ Get Glowy Skin ซึ่งเป็นตัว Probiotic Skin Microbio เออซึ่งชื่อยาวปะชื่อยาวมากแต่จะบอกว่าตัวนี้ขวัญแนะนำเลยนะว่าให้ทาเฉพาะตอนเช้าเพราะว่าตอนกลางคืนอะทาไปเถอะจะทา oil ทามอยเจอไรเซอร์อะไรใดๆเพื่อการนอนแอร์ของคุณที่มีเอ่อเย็นฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยสามารถทาได้เลยครีมเข้มข้นใดๆที่ เอ่อโฆษณาไว้ต่างๆอะไรเงี้ย คือต้องบอกอย่างนี้โลชั่นบนท้องตลาดบ้านเราอ่ะมันมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายแบบมากๆ แต่แต่ละอย่างเขาทำงานไม่เหมือนกันนะ บางตัวมีมอยเจอไรเซอร์เยอะ บางตัวมีในเรื่องของ whitening เยอะ บางตัวมีในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเยอะ หรือบางตัวมีในเรื่องของ anti aging เยอะ เออ ซึ่งแต่ละตัวมันก็แตกต่างกันออกไปตามสภาพว่าเราจะใช้งานแบบไหน แต่โลชั่นอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเข้มข้นหรือ ใดๆอ่ะขวัญแนะนำเลยว่าทาตอนกลางคืนพอ เพราะว่าการที่เอ่อเจอเจนเอยหรือเซราวีหรืออะไรใดๆที่ดีถามว่าดีไหมคือดีทุกคนดีมากๆ แต่ถ้าเราทาออกมาแล้วออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแบบประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยอ่ะ you know ว่าประเทศไทยนี่มันมีความแบบ เอ่อเดินออกไปข้างนอกคือเหงื่อแตกแล้วอะคือเปียกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เหมาะมากๆการทาครีมที่มีเนื้อมวลที่หนักขนาดนั้นกับผิวของเรา แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศอะมันได้ คือประเทศเขาเย็นไงทาไปก็ยังโอเค แต่ว่าประเทศไทยของเรามันแบบมันไม่ได้เลย เพราะว่าหนึ่งตัวที่ขวัญทำออกมาเนี้ยที่บอกว่าให้ทาตอนเช้าอะคือขวัญควรจะออกจากบ้านแต่ละทีคือโลชั่นน้ำหอมหนึ่งโลชั่นบำรุงผิวหนึ่งกันแดดหนึ่งกว่าจะได้ออกจากบ้านก็คือทาไปเถอะค่ะ แต่ตัวนี้คือขวัญอะรวมมาแล้วก็คือเขาจะมีทั้งตัว whitening ตัว anti aging probiotic ดูแลผิว แล้วก็ตัวกันแดดที่ไม่ใช่กันแดดนึกออกไหมคือถ้าเราพูดถึงกันแดดเลยอะต่อให้มันอยู่ในครีมโลชั่นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าตัวเนี้ย at ยู วี บี เท่านั้น ยู วี เอ ยู วี เอ เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าพวกเนี้ยมันไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างที่เขาพูดได้จริงๆ ทุกคนนึกออกไหม อ๋อโควิดหรือเปล่า กันแดดก็คือต้องเป็นกันแดดที่โอเค Biore กันแดด Biore อะไรอย่างเงี้ย คืออันนั้นคือกันแดด ซึ่งทาตัวเนี้ยถ้าวันไหนที่ขวัญต้องไปทะเลอะออกแดดแบบวันออกแดดหนักๆขวัญก็ทากันแดดนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยวันปกติฉันเป็นพนักงานเดี๋ยวฉันต้องไปนั่งแสงไฟหรือว่าฉันต้องแบบเดินออกไปข้างนอกโดนแดดเบาๆกินข้าวกลางวันอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยเขาสามารถปกป้องได้แบบเบาๆ เออกินได้ว่าเบาๆ ซึ่งทาไปปุ๊บนะคะทุกคนค่ะผิวของเราจะนวลเนียนแบบเหมือนใส่ฟิลเตอร์ที่ผิวอะ แล้วเขาก็จะช่วยแบบถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะเขาจะช่วยลดการอักเสบด้วย คือตัวนี้ขวัญใส่ในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีแลคโตบาซิลลัสทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส niacinamide สี่เปอร์เซ็นต์นี่คือใส่มาให้ในเกณฑ์ที่ร่างเอ่อผิวหนังของเราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงเนาะเนื้อครีมของเขานะคะใช้ใช้ไม่ต้องเยอะเลยใช้แค่นี้ก็ได้ แล้วก็แบบเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยไปทุกคนแล้วค่อย top up คือเขาจะมีเม็ด bead อยู่ด้านในด้วยเป็นเม็ดสีแดงๆ แล้วเราก็เกลี่ยลูบๆๆๆไปอย่างเงี้ยเขาจะเคลือบผิวของเราให้แบบเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์ผิวแล้วอะแล้วผิวจะนวลเนียนแบบงงๆอะอยู่ดีก็แบบอ้าวผิวชุ่มชื้น แล้วก็ผิวดูผ่องดูมีออร่ามียองใยเนี่ยเห็นไหมฝั่งที่ทาฝั่งที่ไม่ได้ทา แล้วทาได้ทุกเฉดสีผิวนะคะ ไม่ใช่ บี บี นะ ไม่ใช่ ซี ซี ทาผิว เออ แต่เขาจะเป็นโลชั่นที่แบบบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ทำให้ Probiotic ในชั้นผิวของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น คืออะไรคนอาจจะงงว่าแล้ว Probiotic บนผิวเนี่ยมันอยู่ยังไง คือเดี๋ยวขวัญจะอธิบายให้ฟังว่าหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่ Probiotic บนผิวมันมีอะไรยังไงหรอ คือจุลินทรีย์เนี่ยเรามีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่บนผิวของเรานะ แล้วมันก็มีของเรามาตั้งแต่เกิด แต่ถ้าวันใดที่เราเจอมลสภาวะ เจอแสงแดดเจออะไรต่างๆนั้นแล้วเราไม่เคยบำรุงก่อนออกจากบ้านเลยบำรุงตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวลง เอียงลงแบบเนี้ยแต่พอเราเติมอาหารให้ผิว เติม Probiotic ให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ย มีอาหารกินที่มันดีเนี่ยเขาก็จะฟูกลับขึ้นมา แล้วผิวของเราก็จะเรียบเนียนอย่างที่เห็นเนี่ย แล้วก็จะช่วยเปล่งประกายให้ผิวของเรามันดูมีออร่าขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ Probiotic สำคัญทั้งข้างในกินนะคะ แล้วก็ทาด้านนอก ถ้าทำอย่างเงี้ยควบคู่กันไปนะ บอกเลยสุขภาพดีทั้งข้างนอกและข้างใน อืม เนาะก็ฝากเอาไว้แล้วกันวันนี้ก็มี สอง ผลิตภัณฑ์ที่มาแนะนำถ้าจากด้านในนะที่ขวัญอินมากๆตอนนี้ก็จะเป็นตัวของน้าหาไทยเนาะแล้วก็ถ้าล้างลำไส้ที่มันมี Probiotic ก็เป็นของเมดิลีน อันนั้นก็คือเป็น the best ในใจ รู้สึกว่าจะหยิบมาด้วยนะนี่ นี่นะคะ เนี่ยตัวใหม่ของเมดิลีนเนี่ยเขาจะมีตัวที่เพิ่ม Probiotic อันนี้ก็สามารถกินได้แต่อันนี้กินแล้วอึนะ กินแล้วล้างลำไส้แต่อันเนี้ยจะไม่ได้อึแต่เป็นการเติมอาหารให้กับเขาเติมอาหารให้กับน้องๆ นักเรียนที่อยู่ในลำไส้ของเราที่อธิบายไปตั้งแต่ต้นเนาะส่วนผิวก็คือก่อนออกจากบ้านหยิบ Girl Secret เลยนะคะ น้องส้มตัวนี้ทาใส่มือแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วตัวได้หมดเลยนะคะโขงขาต่างๆ เพื่อสุขภาพผิวที่ดีทั้งภายนอกและก็ภายในนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ขวัญมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็สามารถ add ไลน์แอดต่างๆได้เลย ถ้าใครสนใจตัวหน้าไทยก็สามารถไปดูใน ไอ จี ของเขาได้เลยนะคะ แคปไปได้เลยนะอันนี้เป็นตัว Probiotic แบบฉีกซองกรอกปากทานได้เลย ส่วน Girl Secret นะคะ แบรนด์ของขวัญก็สามารถดูใน ไอ จี ก็ได้ หรือจะเป็น Facebook Fanpage หรือใครจะ add ไลน์แอดนะคะ at girl shop มาเลยก็ได้นะคะ จะส่งฟรีนะคะ นี่ โอเค เจอกันคลิปหน้า วันนี้ Probiotic จบห้องเรียนค่ะ โอเค นักเรียนทำความเคารพ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ให้ความรู้ในเรื่องของ Probiotic กันไปค่อนข้างแบบอิ่มเลย เพราะฉะนั้นแล้วสำคัญนะคะสำคัญมากๆเป็นอีกหนึ่งเอ่อ ส่วนผสมที่ฮิตมากๆในช่วงนี้แล้วก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในความดูแลสุขภาพของเราจริงๆเนาะโอเค วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กด subscribe บ๊ายบายค่ะ เก็บเหนียงหน่อยโอ้ยแอบทาครีม โอ้ยทายันหน้าเลยกูเธอเธอทาครีมอะไรอ่ะ
Girl Secret Glowy Skin
เฮ้ยนี่ act นี้ act นี้ act นี้ ยิ้ม เป็น act แท้